อยากเรียนเรื่องยิงแอดกับใครสักคนหนึ่งขอแนะนำนะคะ ครูปาล์มเลยค่ะ เพราะสอนลึกรู้ลึกรู้จริงค่ะ และก็สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่อแจนนะคะ ก็แจนนี้ทำธุรกิจส่วนตัวนะคะ ก็จะเป็นรับเหมาก่อสร้าง แล้วก็ทำเกี่ยวกับวัสดุก่อสร้างค่ะ แล้วก็ ธุรกิจใหม่ล่าสุดก็เป็นอสังหาที่กำลังเริ่มทำค่ะ ค่ะสำหรับคลาสเรียนของอาจารย์ปาล์มนะคะ ก็คือแจนมีความรู้สึกประทับใจแต่ครั้งแรกที่ได้ contact ค่ะ เมื่อได้เข้ามาเรียนแล้วนะคะ บรรยากาศคือรู้สึกเหมือนเป็นครอบครัวค่ะ หมายความว่าเวลาเราเรียนไปไม่เข้าใจตรงไหน อาจารย์ปาล์มสอนได้แบบละเอียดเจาะลึกมาก ซึ่งจากเดิมที่อาจารย์เคยมองว่าการเรียนออนไลน์ การยิงแอด มันทำไมรู้สึกยากจังเลย ทำไมมีเครื่องมือเยอะแยะมากมายนะคะ แต่เมื่อได้มาเรียนกับอาจารย์ปาล์มแล้ว อาจารย์แนะนำทุกตัว แล้วก็มีทริคต่างๆมากมายที่เรายังไม่เคยรู้เลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อหญิงอรค่ะ เป็นหญิงอรบ้านมือสองนะคะ มีอาชีพเป็นนายหน้าค่ะ และก็ลงทุนนะคะ รีโนเวทบ้านขายค่ะ พอเข้ามาเรียนนะคะ ก็รู้สึกประทับใจมากๆเลย ก็เหมือนครูอะค่ะ สอนวิธีการจับปลา แต่ไม่ได้สอนเอาปลาให้เรากินเลย ซึ่งเป็นวิธีที่ดีมากๆเลยค่ะ บอกเลยประทับใจ และก็ไม่ว่าเรานะคะจะเอาวิธีการเนี้ยไปทำยิงแอดกับอย่างอื่น เราก็สามารถทำได้ในเมื่อเรารู้หลักการแล้วอะค่ะ ซึ่งการเรียนแบบนี้ค่ะ มันทำให้เราแบบเข้าใจอย่างลึกซึ้งอะค่ะ คือดีมากๆค่ะ มาเรียนกับครูปาล์ม
สวัสดีค่ะ ชื่อเบนซ์นะคะ อยู่จังหวัดสมุทรปราการนะคะ เป็นเอเจนต์อสังหาค่ะ แล้วก็ทำบ้านรีโนเวทด้วยค่ะ ที่ตัดสินใจมาเรียนนะคะ เพราะว่าเคยเรียนยิงแอดมาแล้วหลายที่นะคะ แต่ยังรู้สึกว่าตัวเองยังไม่เก่ง แล้ววันนี้ที่เรียนก็คือปลดล็อกมากเลยค่ะ ได้ได้ความรู้ใหม่ในหลายๆจุดค่ะ
เพื่อนๆท่านไหนนะคะที่สนใจอยากจะมาเรียนด้านอสังหาริมทรัพย์ การยิงแอดในคอร์สของอาจารย์ปาล์มนะคะ เรามาอยู่ในที่ที่เป็นธุรกิจครอบครัวของเรา แล้วก็ทุกคนก็มีผลลัพธ์ตอบกลับมา มีลูกค้าติดตามกลับมา แล้วก็ได้ขายโครงการปิดลงโครงการไปหลายคนเหมือนกันค่ะ คนที่มากลับไปทุกคนมีผลลัพธ์ที่เยอะแน่นอนค่ะ ให้เปิดใจแล้วก็มาเรียนกับอาจารย์ปาล์มคือที่สุดแล้วค่ะของอสังหาริมทรัพย์ค่ะ
ใครนะคะที่แบบอยากจะเลือกยิงแอดค่ะ อยากเรียนเลือกยิงแอดกับใครสักคนหนึ่งขอแนะนำนะคะ ครูปาล์มเลยค่ะ เพราะสอนลึกรู้ลึกรู้จริงค่ะ และก็สามารถนำไปใช้ได้จริงค่ะ